โอเค ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กับนะครับ การเล่นเกม ROV ด้วยนะครับ ตอนนี้ iPad นะ iPad iPad Air นะครับ iPad Air iPad Air นะตัวนี้นะครับ iPad Air หกสิบสี่จิกนะครับ ใส่ซิมได้ตัวนี้นะครับ เป็น cellular นะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกัน ผมชอบมากเลยนะ ไม่ อันนี้ก็แล้วแต่บางคนนะครับ ที่แบบว่า อ่า ว่าเล่นแล้วชอบไหมนะ เออ แต่สำหรับผมเนี่ย ผมเล่นบน iPad เนี่ยนะครับ ก็ ก็ ก็ดี ทีนี้ก็เลย อ่า เอามารีวิวให้เป็นทางเลือกสำหรับเพื่อนๆนะครับ ว่าชอบไหมอะไรยังไงเนาะ เฮ้ย เราจะรีวิวตัวไหน <laughs> ลืมดูนะครับว่าตัวไหนมั่งนะ โอเค ก็ให้ดูที่การเล่นนะครับ ตอนแต่ว่าอันนี้ต่อด้วยเน็ตมือถือนะครับ เดี๋ยวดูว่ามันจะวิ่งยังไงเนาะ เป็นเน็ตมือถือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของค่าย ดี แท็ก นะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองมาเล่นกัน อย่าดูที่ฝีมือนะครับ ให้ดูที่ เอ่อ การ การเล่นของ ของ ของตัวเกมนะครับ ว่าแบบมันคล่องไหมนะครับ แล้วก็การถือก็อาจจะไม่ค่อยถนัดนิดนึงเนาะ สำหรับผมผมก็รู้สึก แต่ว่าผมจะใส่เคส แต่ว่ามันใหญ่ดีนะ ใหญ่ดีแล้วก็เราก็ต้องมีตั้ง ตั้งท่าที่ค่อนข้างแบบมั่นคงนิดนึงเนาะ มันถึงจะแบบอันนี้ อ่า ถ้าเล่นอาจจะไม่ค่อยถนัดหน่อยนะครับ เดี๋ยวลองดูว่าถ้าเปิดไฟแล้วแสงมันจะดีไหม มันจะแสงมันจะกวนไหม หรือว่าภาพมันจะชัดขึ้นไหมนะครับ แป๊บนึง โอ้ มันก็จะสะท้อนนะ ผมว่าไม่เปิดดีกว่านะครับ โอเค เดี๋ยวไปเล่นกันเลยนะ ตอนนี้อยู่ในช่วงเรื่องฮีโร่อยู่นะครับ แบบนี้ ก็คุณกำลังอยู่กับนะครับ การรีวิวเล่น iPad Air นะครับ เล่น ROV นะครับ iPad Air นะครับ ว่าจะเล่นแบบไหนในตัวนี้เลยนะครับ โอเค ตาเราเลือกแล้ว ดูนะ เราจะเล่นอะไร มีทาร่าแล้ว เราขอเล่นตัวที่เราถนัดแล้วกันเนาะ เราชอบเล่นเมดนะครับ ซึ่งดูจากทีมแล้วก็น่าจะได้อยู่นะ carry tank นะครับ มี mage แล้วมี assassin mage สอง ไม่รู้จะไหวไหมนะ ให้ mage สอง อย่าดูที่การเล่นนะครับ ให้ดูที่เอ่อความให้ดูที่แบบรีวิวนะ ตัว iPad Air นะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่เอ่อตัว หกสิบสี่ จิกอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันสี่ร้อย นะครับ หาซื้อมือสองได้ที่เอ่อ ลิงก์นี้เลยนะไม่ได้ที่ช่องนี้แหละครับลองหาดูนะครับใครสนใจก็ทักเข้ามาได้นะแต่ละช่วงแต่ละอันนี้เราก็อาจจะมีเครื่องไม่มีเครื่องอันนี้ก็ทักกันส่วนใหญ่เครื่องที่ผมเอามาจะสภาพค่อนข้างกริบนะครับ แบบไร้รอยนะครับจะเป็นมือสอง สวยสวยงามมากนะครับ โอเค ไปเลย ถ้าถืออาจจะไม่ค่อยถนัดนิดนึงนะ ก็สำหรับคนที่แรกๆอาจจะเนี่ยผมต้องลองเราต้องลองอย่างเงี้ยแล้วก็ถือท่าประมาณนี้ครับถ้าใส่เคสมันจะหนักหน่อยแต่ถ้าไม่ใส่ก็โอเคนะเล่นได้อยู่ เดี๋ยวลองดูกันว่าจะดีหรือไม่ดีเนาะ แต่สำหรับผมเนี่ยผมชอบเพราะว่าจอมันใหญ่ดูแล้วก็แบบว่าชัดเล่นได้ ค่อนข้างสะใจเลยทีเดียวเนาะจอใหญ่แล้วกันใครที่ชอบจอใหญ่ผมว่าเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับการที่จะเอามาเล่นเกมลักษณะ นี้ได้เนาะอืม โอเค ต่อไปนี้ก็อาจจะมีการใช้ถ้อยคำที่ไม่สุภาพนะครับในการเล่นเกมแต่อย่าไป อย่าแบบนี่นะก็ไอดีผมนะครับ BlackBerry นะครับ ตอนนี้อยู่ Diamond ไอ วี นะ แรง Diamond ไอ วี พอเล่นได้นะครับ ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่เนาะ ไป เดี๋ยวเราไปล่างไปบน ไปล่างไปบน บนดีกว่า แต่แล้ว ตอนนี้เรากำลังนะครับไป นะครับเพื่อนๆที่ดูอยู่นะครับตอนนี้เป็นการรีวิวนะครับ iPad Air นะครับ Gen สี่ นะน่าจะปีสองพันสิบ สองพัน เท่าไหร่วะไม่รู้อะ Gen สี่ นะครับประกันยังเหลือนะครับตอนนี้ ประกันยังเหลือนะครับติดฟิล์มกระจกอยู่นะตอนนี้ ก็ต้องมาลองกันนะครับสำหรับ ใครที่ชอบนะตอนนี้วิ่งหกสิบเฟรมนะครับทำรีเซ็ตคืออาจจะปิงมีโอกาสปิงได้เพราะว่าผมใช้มือถือนะแล้วก็ใช้มือถือสำหรับการถ่ายคลิปนี้อยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลให้รู้ไว้นะครับแต่กราฟิกแล้วก็รูปภาพอะไรเงี้ยค่อนข้างสวยเนาะทำได้ดีมากนะครับแบบ ผมว่ามันลื่นดีอะชอบชอบ นะครับ อืม แต่มันจะแบบไม่ค่อยถนัดนิดนึงเนาะ อืม ทำไมมันไม่มันไม่หนีล่ะ อืม นะครับทำไมอยู่ไม่หนีอะจ๊ะ โอ้ย ตีโดนโดนโดนอีกหนึ่งดอกอีกหนึ่งดอก อือหือ เดี๋ยวเราอัพมานาไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้เงียบมากนะ เจอสามแล้วเอ้ยผมซื้อของผิดว่ะ อันนี้เป็น ลดเวลาไอ้นี่ ผมไม่ชอบอันนี้แล้วอะผมใช้เพิ่มความเร็วในการโจมตีแล้วก็ขายอันนี้แทน อืม ไปใหม่ไปใหม่ ลืมนะครับ ลืมปรับไอ้นี่นะครับ เล่นแปลกๆนะครับ อย่ามาอ่า วิธีการเล่นไม่เหมือน <laughs> ไม่เหมือนคนอื่นนะ ผมก็พยายามหาวิธีที่มันแบบ จะทำให้เราแบบ เก่งขึ้นนะครับ ก็อยู่ในช่วงทดลองนะ แต่ก็เลือกไอเทมที่อยู่ในแรงค์ที่แบบว่าอัตราการชนะสูงมานะครับ เรื่องข้อมูลการเล่นเกมก็ไม่ค่อยถนัดนะครับ อืม ก็อันนี้เป็นการแบบใช้ ปกติแล้วนะครับ อืม เราไม่น่าจะสู้ได้เนาะ แต่ก็ไม่แน่นะครับ ผมว่าก็พอแบบ พอได้ลุ้นอยู่เนาะ โอ้ย ป๊อตไปนิดนึงนะเรา <laughs> ไปต่อนะครับ เป็นไงบ้างครับ ลื่นดีเนาะ เห็นไหม ผมว่ามันลื่นดี แต่ก็อาจจะแบบถือยากจับยากนะครับ แล้วก็ต้องมีโดนหลอก ปกติใส่เคสเล่นก็จะ ค่อนข้างแบบดีกว่านี้ แต่ก็หนักหนักอยู่นะครับ แต่มันก็ใหญ่เนาะ เล่นแบบ คือมันใหญ่อะ มันเห็นชัดดีอะ ว่าเออตัวไหนเป็นยังไง เวลาดูมงดูแมปนะครับ แจ้งเตือนหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ ไปนะครับ ตอนนี้ขนาดเกมนี้อยู่ที่สาม สองนะครับ สามสอง เรายังฆ่าใครไม่ได้แล้วก็ยังไม่ตายนะครับ โอ้ย เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนไอเทมก่อนนะครับ ไม่ได้เลือกไอเทมไว้นะครับ ก็เล่น เล่นแบบนะ ไม่ค่อยได้แบบซีเรียสในการเล่นเท่าไหร่ คือเล่นเอาสนุกนะครับ แต่อันนี้ก็คือคุณกำลังอยู่กับการรีวิวนะครับ การใช้ iPad Air นะครับสำหรับการเล่นผมเล่นมาได้ประมาณ สิบ กว่าวันแล้วนะครับสำหรับการเล่น ROV โดยใช้ iPad Air Gen สี่ นะครับ Gen สี่ ใส่ซิมได้นะครับ แต่ตอนนี้ต่อ wifi จากมือถือนะครับ ค่า ยู นิแท็ก นะจ๊ะ อันนี้เป็นข้อมูลสำหรับการพิจารณานะครับผม แต่สำหรับผมแล้วเนี่ย เล่นจอใหญ่มันก็โอเคดีนะครับ อืม โอ้ย เราฆ่าใครไม่ได้เลยเนาะ มัวไปหมด <laughs> มัวไปหมด อย่าฆ่าฉันเลย ยังตีช้า มานาเราก็หมดด้วย
Everlasting damnation.
ตอนนี้ไปแล้วนะครับ หกสอง เนาะ หกสอง ตอนนี้เพื่อนๆกำลังอยู่กับการรีวิวการใช้ iPad Air Gen สี่ นะ เล่นเกม ROV นะครับ วันนี้วันที่ สิบห้า เดือนห้า ปี สองห้าหกสี่ นะครับ สิบห้า เดือนห้า ปี สองห้าหกสี่ นะ เผื่อเพื่อนๆมาดูด้านหลังนะครับ ตอนนี้เล่นอยู่ที่ หกสิบ frame rate นะครับ กราฟิกทำได้ดีมากๆเลยเนาะ อืม ก็ถือว่ามันยิงเรา มันทำไมมันดูมันไม่ค่อยเข้าเนาะ แปลกๆ ก็เกือบตายอยู่เหมือนกันนะครับ ต้องดูว่าใครจะตายก่อนตายหลังนะ
You have defeated an enemy. Needles, needles, needles!
เวลานี้อาจจะ <laughs> คนเล่นไม่รู้เนาะ ตอนนี้อยู่ในแรงค์ Diamond ไอ วี นะครับ เกือบจะเต็มละ อีกสองดาวได้มั้ง
Where do I go next?
อุ้ยสองตัวเลยจ้า ตอนนี้ฆ่าได้หนึ่งตัวแล้ว ไม่ธรรมดาเนี่ย เกือบ มันถือยากอ่ะ อืม ปกติผมเล่นเกมมือชอบออกเหงื่อแล้วนะ ถ้าแบบอากาศร้อนๆนะครับ อืม แต่ถ้าเราใส่แบบเคสมันก็จะแบบตั้งได้หน่อย เดี๋ยวผมไปเอาเคสมาใส่ให้ดูดีกว่า นะครับ มันจะได้เล่นแบบ ขอใส่เคสก่อนนะ
My abilities are on cooldown. Hold on.
นี่นะครับ เคสก็จะเป็นตัวนี้เนาะ พับได้แล้วก็ตั้งได้นะครับ ตัวนี้
An enemy has been defeated.
ขออนุญาตใส่เคสก่อนนะ ชึบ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 
Double kill.
อ่ะ โอเค อาจจะดีหน่อยนะ ใส่เคสเราก็จะตั้งเล่นอย่างนี้เนาะ มันก็จะถนัดหน่อยนะ สำหรับผมนะครับ เพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องมาแบกแรง ได้แล้ว ได้ของแล้ว แล้วผมก็จะเล่นนะครับ ตัวนี้นะครับ มันวิธีเล่นอาจจะแปลกๆหน่อยนะเพื่อนๆ
Where do I go?
ก็ทีมเราทำเกมได้ดีนะครับ <laughs> เราก็เล่นสบายๆนะครับ แล้วก็เหมือนไม่ได้เป็น ไม่ได้ผลักดันอะไรเนาะในเกม
Double kill.
อืม ก็ดีหน่อยนะครับ ไม่ต้องไอ้นี่ โอ้ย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  นี่ครับ ต่อตอนนี้ผ่านไปแล้ว แปดนาทีนะครับ เราก็เล่นหนึ่งน้องก็เฟรมเลย เฟรมอยู่ที่ หกสิบ เฟรมนะครับ สบายๆนะ
Like a shot of viper venom.
อ่ะ
Clear minions in Slayer Lane. Needles, needles, needles!
สงสัยเหมือนรู้ว่าแบบว่ารีวิวอันนี้อยู่นะครับ เล่นง่ายมากนะครับ แต่ว่าเรายังก็ยังไม่ชนะนะครับ อย่าชะล่าใจไป โอ้ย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 เดินไม่ทันมาแต่คุยอยู่นะ นะครับ ประมาณนี้
Double kill. Enemy double kill.
เดี๋ยวพักแป๊บหนึ่งนะครับ